ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะเทศบาลนครอุดรธานีจัดการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อส่งเสริมสุขภาพประชาชนในเขตเทศบาล การแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพพลานามัยแก่ประชาชน ฝึกให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกประชาชนในชุมชน ให้รู้รักสามัคคีมีน้ำใจ ซึ่งการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ เทศบาลนครอุดรธานีได้พาแกนนำองค์กรชุมชนและประชาชนในชุมชน ทั้ง หนึ่งร้อยหนึ่ง ชุมชน ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี มาร่วมทำการแข่งกีฬา โดยมีกีฬา สิบเอ็ด ชนิดกีฬา ประกอบด้วย วิ่งผลัดซูเปอร์แมน เสียบมหาสนุก วิ่งผลัดกระสอบ ปิดตาตีหม้อ วิ่งผลัดห้าขา สามัคคี ชักเขย่อ เตะปีบจอมพลัง ตีล้อยางผลัดผสม ตีกอล์ฟมหาสนุก และแชร์บอล นอกจากนี้ยังมีการประกวดขบวนพาเหรด และการประกวดกองเชียร์อีกนำ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน